ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา ก่อนรับชมคลิปนี้ก็มาฟังพี่เสือร้องเพลงก่อนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin อุ้ย ใครเนี่ย นะครับ TP Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะ แล้วก็ใหม่ล่าสุด TP Coco นะฮะ รวมถึงเสื้อโปโลองค์ปู่ปาริจิตนะครับ 0927947526 นะ คลิปนี้ขอกำลังใจจาก FC นะ ช่วยดูคลิปให้สัก 3-4 นาทีก็ยังดีนะครับ เราจะมาทำภารกิจนะฮะ ย้ายกระเบื้องทั้งหมดนะฮะ ที่อยู่ ณ จุดนี้ไปไว้ด้านข้างของห้องน้ำนะฮะ เพราะว่าเราจะมีการปลูกต้นไม้ดอกไม้นะ ทำเป็นสวนหย่อมนะ เล็กๆนะ น่ารักน่ารักนะ ให้เกิดทัศนียภาพหรือว่าแลนด์สเคปนะฮะ ที่สวยงามนะ เป็นการปรับภูมิทัศน์ก่อนที่จะถึงนะ งานฉลององค์ปู่นั่นเอง อ่ะ ทุกคนไปฮะ อย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมนะฮะ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อนะ ใครดูโฆษณาก็จะมีแต่ความโชคดีนะฮะ ร่ำรวยร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับผม โอ้โห โอ้ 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 คนใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา โอ้ ลมหนาวพัดแฮง หอมดอกสะแบงที่ภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณท่านว่า หน้าฟ้านั้นต้องผิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง